ก็สวัสดีครับ มาแล้วครับเวลาข้าว ก็เดี๋ยวไปถ่ายตอนปล่อยข้าวให้ดูนะครับ ว่าแม่แก่จะปล่อยข้าวกี่นาทีครับ เพราะว่าคันนี้เร่งเครื่องปล่อยข้าวมากไม่ได้นะครับ ว่าใช้เป็นสายพานนะครับ ปั่น เป็นสายพานปั่นมอเตอร์นะครับ ปั่นมอเตอร์ปล่อยข้าวนะครับ ถ้าเร่งมากสายพานจะไหม้นะครับ ว่าคันนี้ไม่ได้ใช้ ไอ ตัวปั่นมอเตอร์เป็น ระบบ ไฮดรอลิกนะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นสายพานปั่นมอเตอร์นะครับ ไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับ แทบออกเลย เพราะว่า ถ้าเป็นตัวปี55ขึ้นมา มันจะมีปี54ตัวเดียวนะครับที่ว่าเขาทดลองครับ ที่ผมได้ยินมานะครับคือเป็นตัวที่เขาทดลองนะครับ ทดลองใช้ดูครับแล้วมันก็ไม่ work นะครับ ช้านะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับลุงนี่ นี่ครับ ถึงนี่เลยครับแข็งถึงนี่เลย ถึงนี่ เบียดมาถึงนี่พอครับ เอาแค่ถึงตรงถึงนี่พอ เพราะขอบทางมันอยู่นี่ ขอบทางอยู่นี่เอาถึงนี่พอ ถึงนี่พอ ไม่เอาแค่ตรงนี้พอ เพราะขอบทางมันอยู่นู่น เนี่ย เอาถึงนี่พอ รู้ละข้าวก็กลัวนะครับ ปลาข้าวครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวปี5ขึ้นมานี่มันจะปล่อยข้าวไม่นานนะครับประมาณ5 นาทีได้มั้งครับ5 นาทีหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะตัวใหม่ ไม่เคยจับเวลาทีนะครับ กาวนะครับ ถ้าเป็นรถอู่ก็จะไวนะครับ ทดมานะครับ โทโมเล่มานะครับ มาดูไม่แก่ครับไปเข้ากี่นาทีนะครับ ข้าวเต็มอุ้มนะครับ อันนั้นที่กองอยู่มันเป็นขี้รีบนะครับ เพราะว่ายกฝากระโปรงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนท่อข้ามไอดีใหม่นะครับ มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะปกติท่อข้ามไอดีจะอยู่ข้างเครื่องครับ แต่เอามาข้ามเครื่องครับปกติจะอยู่ข้างนี่เอาไว้ข้ามก็ต้องยกฝากระโปรงขึ้นอีกครับ แล้วก็ขี้รีบมันก็ไม่ค่อยไหลนะครับ อันนั้นไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นขี้รีบ กองอยู่ครับ ตอนเดินไปมันก็จะตกเรื่อยนะครับ ตอนปล่อยข้าวนะครับ เห็นไหมครับว่าเบา ฟังเสียงโบหวานๆนะครับ พายฟังเสียงนะครับ นี่ครับไม่รีบนะครับ เม็ดรีบนะครับ เขารีบ หวาน นะครับ เม็ดรีบครับ เม็ดรีบนะครับเม็ดรีบ ท่อข้ามเครื่องครับ เปลี่ยนไอดีครับ นี่เครื่อง KO ครับ KO 8C นะครับ ข้าวเบาๆครับ ปล่อยช้านะครับ ปล่อยไวไม่ได้ครับ ไวได้ครับ แต่ว่าสายพานมันจะไหม้นะครับ ว่าใช้สายพานปั่นปั๊มนะครับ ปั่นปั๊มมอเตอร์ตัวบนนู่นนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่จะใช้ ปั๊มมาข้างมอเตอร์ ใช้ร่วมกับคอนะครับ ยกคอ ตัวใหม่จะ ปล่อยข้าวยกคอ ลงเพื่อยกคอขึ้นไวไม่ได้นะครับ ถ้าวางคอเอาได้ครับ ยกขึ้นต้อง ค่อยค่อยยกขึ้นมาเบาครับถ้ายกขึ้นแรงติดนะติดท่อครับเพราะว่ามอเตอร์มันจะไม่ปล่อยข้าวนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณ คร่าวๆก็ประมาณ5 นาที6 นาทีครับคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ่ายก่อนนะครับ ว่าถ่ายก่อนปล่อยข้าวนะครับก็ประมาณ5-6 นาทีได้นะครับ กับข้าว2 เกียนกว่านะครับ ก็ประมาณ6 นาทีได้ ตอนนี้มัน8 นาทีแล้วนะครับเพราะว่าถ่ายก่อนด้วยนะครับ ลองคิดดูเอาครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ หมดทางแล้ว